สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขาเดินชมนกชมไม้ มาเจอกับต้นไม้แคะต้นไม้โขด แต่ไม่รู้จักชื่อครับว่าเป็นต้นไม้ชนิดไหน แต่เคยเห็นที่ขึ้นอยู่กับพื้นดินนะครับก็จะ เป็นต้นไม้ใหญ่ ต้นนี้ก็ขึ้นกับพื้นดินแต่ว่า ใต้พื้นดินอาจจะเป็นหิน ที่รากไม่สามารถที่ว่าจะแทรกไปต่อได้ครับ กลายเป็นต้นไม้แคะ เป็นบอนไซ ธรรมชาติครับ แล้วก็ยังมีอีกต้นขึ้นบนโขดหิน อยู่ข้างๆเนี่ยครับ แต่ว่าต้นนี้ ก้านใบจะออกสีแดง แต่ก็เป็นไม้ชนิดเดียวกันนะครับ มีลักษณะที่โคนจะเป็นโขด ก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ สำหรับท่านที่ชอบเกี่ยวกับต้นไม้ป่าไม้ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ